สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจเนื้อหาของเรานะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมาก ๆ จากแนวทางที่เรียกว่า Inner Development Guide หรือ IDG นะครับ ซึ่ง IDG นี่ก็เป็นกรอบการพัฒนาศักยภาพภายใน ที่เขาเน้นเรื่องการขับเคลื่อนความยั่งยืน
ค่ะ เป็นแนวทางที่กำลังได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ
ครับ หัวข้อที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ การใช้ทรัพยากรอย่างมีสติ หรือ Conscious Use of Resources เนื้อหาหลักๆ ก็มาจากเอกสาร Inner Development Guide ดอท พี ดี เอฟ นะครับ เป้าหมายก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันจริง ๆ ว่า ทักษะนี้มันคืออะไรกันแน่ ทำไมมันสำคัญ แล้วมันไปเกี่ยวโยงกับส่วนอื่น ๆ ของ IDG ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะคำว่าทรัพยากรในที่นี้มันกว้างกว่าที่เราอาจจะคิดนะคะ
ใช่ครับ ก่อนจะลงลึกไปตรงนั้นทบทวนนิดหนึ่งว่า IDG เนี่ยเขามองการพัฒนาภายในเป็น ห้า มิติหลัก ๆ ใช่ไหมครับ มี being การดำรงอยู่ thinking การรู้คิด relating ความสัมพันธ์
Collaborating ความร่วมมือ แล้วก็ acting การลงมือทำค่ะ
ครับผม ซึ่งทักษะการใช้ทรัพยากรอย่างมีสติที่เราจะคุยกันเนี่ย อยู่ในมิติสุดท้ายคือ acting การลงมือทำนี่เอง เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกเลยคำว่าการใช้ทรัพยากรอย่างมีสติเนี่ยเอ่อถ้าตามแหล่งข้อมูลเขาให้นิยามว่ายังไงบ้างครับ มันใช่แค่เลี้ยวประหยัดไฟปิดน้ำอย่างที่เราคุ้นเคยหรือเปล่า
อืม จริง ๆ มันลึกกว่านั้นเยอะเลยค่ะ แหล่งข้อมูลบอกว่ามันคือความสามารถในการตระหนักรู้ถึง ทั้งคุณค่า ที่มา แล้วก็ผลกระทบ ของทรัพยากรทุกชนิดเลยนะคะ ที่เราใช้หรือที่เราเกี่ยวข้องด้วย
ทุกชนิดนี่รวมถึงอะไรบ้างครับ
ก็มีทั้งที่จับต้องได้ อย่างเช่นเงิน พลังงาน ทรัพยากรธรรมชาติ หรือแม้แต่เวลาของเราเอง แล้วก็ยังรวมถึงสิ่งที่จับต้องไม่ได้ด้วยค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก เช่น ความใส่ใจที่เรามีให้กัน ความคิดสร้างสรรค์ หรือแม้แต่พลังงานทางอารมณ์ของเรา
โหทรัพยากรนามธรรมนี่น่าสนใจจริง ๆ ครับ ความใส่ใจพลังงานทางอารมณ์ แสดงว่ามันโยงกับเรื่องข้างในตัวเราโดยตรงเลยไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมภายนอก
ถูกต้องค่ะ และจุดสำคัญมาก ๆ ที่แหล่งข้อมูลเน้นก็คือ มันไม่ใช่แค่เรื่องลดการใช้นะคะ แต่มันคือการสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับสิ่งที่เราใช้
สร้างความสัมพันธ์ใหม่
ใช่ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อมันอยู่บนฐานของความเข้าใจ ความรับผิดชอบ แล้วก็การเห็นคุณค่าจริง ๆ เห็นว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด มันคือการเปลี่ยนจากข้างในเลยค่ะ
การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ ฟังดูเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าแค่การปรับพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ แล้วกระบวนการของมันนี่พอจะอธิบายได้ไหมครับว่ามันเริ่มยังไงไปถึงไหน
ค่ะ แหล่งข้อมูลอธิบายเป็นขั้นๆนะคะ เริ่มจากการตระหนักรู้ awareness ก่อนเลย คือต้องเห็นต้องรู้ตัวก่อนว่าเราใช้อะไรอยู่บ้าง และมันส่งผลยังไง
อืมอืมต้องเห็นก่อน
ค่ะ พอเราตระหนักรู้แล้ว มันก็จะนำไปสู่การอนุรักษ์ conservation คือการใช้แบบรู้คุณค่า ไม่ฟุ่มเฟือยใช้เท่าที่จำเป็น
ครับ
แต่ที่มันไปไกลกว่านั้นอีกคือขั้นของการฟื้นฟูหรือ regeneration
การฟื้นฟู
ค่ะ คือไม่ใช่แค่ ไม่ทำลายเพิ่ม ไม่ใช้สิ้นเปลือง แต่พยายามจะช่วยทำให้สิ่งที่เราใช้ไปแล้ว หรือระบบที่เกี่ยวข้องเนี่ย มันกลับคืนมา หรือมันดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนไม่ใช่แค่ไม่เอาเปรียบ แต่ต้องช่วยคืนกลับไปด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ อาจจะเป็นการฟื้นฟูระบบนิเวศ สิ่งแวดล้อม ชุมชน หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ของเราเองก็ได้
ฟังดูเหมือนยกระดับจากไม่เบียดเบียนไปสู่การเกื้อกูลเลยนะครับ แล้วที่เขาพูดถึงความพอเพียงหรือ sufficiency ล่ะครับ มันเข้ามาเกี่ยวตรงไหน
อันนี้เป็นแกนหลักอันหนึงเลยค่ะ ความพอเพียงในที่นี้คือการรู้จักขอบเขตความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง
ความต้องการที่แท้จริง
ใช่ค่ะ แยกให้ออกระหว่างสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ กับความอยากที่ไม่สิ้นสุด หรือการบริโภคตามๆกันไป ตามกระแสตามโฆษณาที่เราทำไปแบบอัตโนมัติ
อืม ครับ
พอเราเข้าใจความต้องการที่แท้จริงแล้วเนี่ย เราก็จะใช้ทรัพยากรเท่าที่จำเป็นจริง ๆ แล้วก็ใช้มันอย่างมีความหมายมากขึ้นด้วยค่ะ
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ งั้นผลกระทบของการฝึกทักษะนี้มันจะแสดงออกมาในระดับไหนบ้างครับ ทั้งกับตัวเองกับทีมหรือกับสังคมใหญ่
มันส่งผลหมดเลยค่ะ ทุกระดับเลย ระดับบุคคลเนี่ยชัดสุดก็คือเรื่องการจัดการพลังชีวิตของเราเองนี่แหละค่ะ
ๆ พลังชีวิต
ค่ะ เราจะเริ่มเห็นว่าเวลาความสนใจพลังงานของเราเนี่ย มันถูกใช้ไปกับอะไรที่มันมีคุณค่าจริงๆกับชีวิตเรา เช่น สุขภาพ ความสัมพันธ์ที่ดี การเรียนรู้สิ่งใหม่
แทนที่จะหมดไปกับความเร่งรีบ หรือความคาดหวังจากข้างนอก
ๆ ใช่ค่ะ หรือสิ่งที่มันไม่ใช่แก่นสารจริง ๆ ซึ่งพอเราเลือกใช้พลังชีวิตกับสิ่งที่สำคัญ ชีวิตเราอาจจะอ่าช้าลงหน่อย แต่ว่ามันมีความหมายมากขึ้น
slow life ที่มีความหมายว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วพอมาระดับทีมหรือองค์กรนะคะ มันคือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่มองแค่กำไรระยะสั้น ๆ แล้ว
ถ้ามองไปถึง
ความยั่งยืนค่ะ เริ่มตระหนักว่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุดที่แพงที่สุดอาจจะไม่ใช่เงิน แต่คือคน คือความไว้วางใจระหว่างกัน
อืม ทรัพยากรคือคน คือความไว้วางใจ
ค่ะ แล้วก็เรื่องการเคารพ การแบ่งปันทรัพยากรส่วนรวม หรือ common resources อย่างเป็นธรรม โปร่งใส รับผิดชอบร่วมกัน คือหาจุดสมดุลให้เจอ ระหว่างเป้าหมายธุรกิจกับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อม
ครับ แล้วในระดับสังคมล่ะครับ อันนี้น่าจะภาพใหญ่สุด
ใช่ค่ะ ระดับสังคมนี่สำคัญมาก คือการเปลี่ยนผ่านเลยนะคะ จากวัฒนธรรมแห่งการบริโภค ที่เน้นการเอาการสะสม มาเป็นการสร้างวัฒนธรรมแห่งการดูแลและฟื้นฟู
Culture of Care and Regeneration.
ค่ะ การตระหนักว่าทุกการกระทำของเราเนี่ยมันส่งผลข้ามรุ่นข้ามไปถึงอนาคตได้เลย ทักษะนี้เลยเหมือนเป็นจุดคานงัดเล็ก
จุดคานงัด leverage point
ๆ ค่ะ ที่อาจจะช่วยขยับเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจสังคมที่ใหญ่กว่าให้มันไปสู่ความสมดุลความเป็นธรรมมากขึ้นได้
โห ฟังดูแล้วการใช้ทรัพยากรอย่างมีสตินี้ มันไม่ใช่แค่ทักษะปฏิบัติธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับ มันสะท้อนถึงภาวะผู้นำภายในหรือ inner leadership เลย
ใช่เลยค่ะ
คือการตระหนักรู้จากข้างในแล้วก็เลือกอย่างมีเจตนาจริง ๆ มันเชื่อมโยงความรับผิดชอบส่วนตัวเล็ก ๆ ของเราเนี่ย เข้ากับภาพใหญ่ของความยั่งยืนระดับโลกได้เลย
ถูกต้องค่ะ ทำให้เราเห็นว่าทุกครั้งที่เราเลือกใช้ทรัพยากร ไม่ว่าจะดูเล็กน้อยแค่ไหน มันคือการโหวตหรือการเลือกว่าเราอยากเห็นอนาคตแบบไหน
เป็นการเปลี่ยนมุมมองจริง ๆ จากแค่ผู้บริโภคที่รับมาแล้วก็ใช้ไป
สู่การเป็นผู้ดูแลหรือ steward ค่ะ ที่รู้สึกรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองใช้ แล้วก็ผลกระทบที่จะตามมาด้วย
ครับผม ทีนี้คำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือ แล้วทักษะนี้เนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับทักษะอื่น ๆ ในกรอบ IDG ทั้ง ห้า มิติยังไงบ้างครับ เพราะฟังดูแล้วการจะใช้ทักษะภายนอกอย่างมีสตินี่ มันต้องอาศัยฐานจากข้างในที่แข็งแรงพอสมควรเลย
แน่นอนค่ะ มันเชื่อมกันเป็นเครือข่ายเลย การปรับพฤติกรรมภายนอกเนี่ย มันต้องมาจากรากฐานข้างในที่ดีจริง ๆ ค่ะ ลองดูตัวอย่างเด่นๆ จากแต่ละมิตินะคะ เริ่มจากมิติ being หรือการดำรงอยู่
ครับ being
แหล่งข้อมูลชี้ว่าทักษะการใช้ทรัพยากรอย่างมีสติเนี่ย มันวางอยู่บนฐานของการตระหนักรู้ในตนเอง self awareness อันนี้สำคัญมาก
self awareness
ค่ะ แล้วก็เข็มทิศภายใน inner compass ก็คือความเข้าใจในคุณค่าหลักๆ ของตัวเอง ว่าอะไรสำคัญกับเราจริง ๆ ทำให้เราแยกแยะได้ว่า เออ อันนี้คือความต้องการแท้ๆนะ อันนี้เป็นแค่ความอยากชั่วครั้งชั่วคราว
อืมอืมต้องรู้จักตัวเองจริง ๆ ก่อน ถึงจะรู้ว่าควรใช้ทรัพยากรไปกับอะไร
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง integrity and authenticity อันนี้ก็สำคัญเพื่อให้การใช้ทรัพยากรของเรา มันไม่ไปขัดแย้งกับคุณค่าข้างใน หรือทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไป
ครับผม
นอกจากนั้นก็ยังมีการอยู่กับปัจจุบัน presence แล้วก็ความเปิดกว้างพร้อมเรียนรู้ openness and learning mindset อีกค่ะ
อันนี้ช่วยยังไงครับ presence กับ learning mindset ครับ ชัดเจนมาก และในมิติ thinking หรือการรู้คิดล่ะครับ มันเชื่อมโยงกันยังไงบ้าง
อันนี้ชัดเจนมากค่ะ มันสัมพันธ์อย่างยิ่งยวดเลยกับ systems thinking
Systems thinking มาเลย
ค่ะ คือความสามารถในการมองเห็นความเชื่อมโยงว่าสิ่งต่างๆ มันไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว การกระทำอย่างหนึ่งมันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เป็นทอดๆ ไปถึงส่วนอื่นๆ ยังไงบ้าง
ถ้าขาดตรงนี้ไป เราก็จะมองทรัพยากรเป็นแค่ของของฉัน
ใช่ค่ะ โดยที่ไม่เห็นผลกระทบต่อคนอื่นหรือต่อโลกโดยรวมเลย ประโยคที่ว่าทรัพยากรทุกชิ้นไม่เคยเป็นของเราเพียงผู้เดียว นี่คือสะท้อน Systems Thinking เลย
จริงด้วยครับ
แล้วก็อีกทักษะที่สำคัญในมิตินี้ก็คือ การมองระยะยาวและการสร้างวิสัยทัศน์ long term orientation and visioning ค่ะ
มองยาว
ค่ะ ถ้าเรามองแค่ผลระยะสั้นๆ เฉพาะหน้า เราก็อาจจะใช้ทรัพยากรจนหมดไปเลย แต่ถ้าเรามองไกล เราจะเริ่มคิดถึงคนรุ่นต่อๆไป คิดถึงโลกที่เราอยากจะส่งต่อให้เขา
ครับผม เข้าใจเลยครับ ทีนี้มามิติ relating หรือความสัมพันธ์บ้าง การที่เราจะใช้ทรัพยากรอย่างมีสติเนี่ย มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรากับคนอื่น หรือกับธรรมชาติยังไงครับ
เกี่ยวโดยตรงเลยค่ะ แหล่งข้อมูลบอกว่าทักษะนี้จะเติบโตได้ดีมาก ๆ ถ้าเรามีการเห็นคุณค่าหรือ appreciation ในสิ่งต่างๆ รอบตัว
เห็นคุณค่า appreciation
ค่ะ พอเราเห็นคุณค่าในอะไรสักอย่าง เราก็ไม่อยากทำลายหรือใช้มันทิ้งๆขว้างๆ ใช่ไหมคะ
จริงครับ
แล้วก็ความรู้สึกเชื่อมโยง connectedness อันนี้ก็สำคัญมาก ความรู้สึกว่าเราเชื่อมโยงกับผู้คน กับชุมชน กับธรรมชาติ มันจะสร้างจิตสำนึกของการดูแลหรือแคร์ขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลย
ลดความรู้สึกแปลกแยกที่อาจจะนำไปสู่การบริโภคเพื่อเติมเต็ม
ถูกต้องค่ะ แล้วยิ่งเรารู้สึกเชื่อมโยงมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งอยากดูแลรักษามากกว่าที่จะเอามาเป็นของตัวเองอย่างเดียว
อืม อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีความถ่อมตน
อืม
humility ที่คอยเตือนเราว่า เออ เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะ
ครับ
เราเป็นผู้ดูแลไม่ใช่เจ้าของ
ครับ
แล้วก็ความเข้าอกเข้าใจและความเมตตา empathy and compassion
อืม
ที่ทำให้การตัดสินใจใช้ทรัพยากรของเรามันคำนึงถึงผลกระทบต่อคนอื่น
อืม
ต่อสิ่งมีชีวิตอื่นด้วย ไม่ใช่แค่เอาความสะดวกสบายของตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างเดียว
ครับผม ต่อไปมิติ collaborating หรือความร่วมมือ อันนี้น่าจะชัดเจนว่าสำคัญในระดับองค์กรหรือสังคมใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ
สำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะทักษะอย่างการสร้างสรรค์ร่วมกัน co-creation skills แล้วก็การสร้างความสัมพันธ์
Relationship building skills
เพราะว่าการจัดการทรัพยากรส่วนรวมมันต้อง
ต้องอาศัยความร่วมมือครับ
การสื่อสารที่ดี ความไว้วางใจซึ่งกันและกันมันทำคนเดียวไม่ได้
ครับ
แล้วก็ยังรองรวมถึงความคิดแบบครอบคลุม และการทำงานข้ามวัฒนธรรมด้วยนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าการตัดสินใจเรื่องทรัพยากรเนี่ยมันเคารพความต้องการที่หลากหลายจริง ๆ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ครับ สุดท้ายมิติ acting การลงมือทำซึ่งเป็นบ้านของทักษะนี้โดยตรงเลย มันเชื่อมกับทักษะอื่น ๆ ในมิติเดียวกันนี้ยังไงครับ
ค่ะ การที่เราจะเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ทรัพยากรได้อย่างจริงจังเนี่ย มันต้องอาศัยการลงมือทำเชิงรุก proactive ด้วย
Proactive คือไม่รอ
ไม่รอให้เกิดปัญหาใหญ่โตแล้วค่อยมาแก้ แต่เริ่มลงมือเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่ตอนนี้
ครับ
แล้วก็ต้องมีความยืดหยุ่นและการฟื้นคืนพลัง resilience ด้วยค่ะ เพราะการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะเรื่องพฤติกรรมที่เคยชินเนี่ย มันมักจะเจอแรงต้าน เจอความยากลำบาก
ต้องล้มและลุกได้
ใช่ค่ะ ต้องล้มแล้วลุกได้ไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ
แล้วที่น่าสนใจคือ แหล่งข้อมูลยังพูดถึงความหวังและการมองโลกในแง่ดี Hope and Optimism ด้วย ว่าเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยอาจจะฟังดูแปลกๆ นิดหน่อย แต่สำคัญมากนะคะ เพราะถ้าเราไม่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ของเรา มันจะสร้างความแตกต่างได้จริง
เราก็อาจจะหมดกำลังใจ
ๆ ใช่ค่ะ ก็อาจจะท้อ หรือคิดว่าทำไปก็เท่านั้น การมีความหวังว่าเอออนาคตที่ดีกว่ามันเป็นไปได้นะ แล้วก็เชื่อมั่นในพลังของการกระทำเล็กๆ ของเราแต่ละคนเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้เราลงมือทำอย่างต่อเนื่องได้
พอฟังการเชื่อมโยงทั้งหมดแล้ว เออ มันชัดเจนมากเลยนะครับว่าการใช้ทรัพยากรอย่างมีสตินี่ มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ หรือเรื่องทางเทคนิคเลยจริงๆ
ค่ะ
แต่มันเป็นเหมือนผลรวมของการพัฒนาคุณภาพในหลาย ๆ ด้านมาก ๆ เป็นการบูรณาการความตระหนักรู้จากข้างในตัวเรา เข้ากับการแสดงออกและความรับผิดชอบต่อโลกภายนอก
ใช่เลยค่ะ มันคือการเดินทางจากการเป็นแค่ผู้บริโภค สู่การเป็นผู้ดูแลหรือ steward อย่างแท้จริง
ซึ่งก็นำเรามาสู่ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมากครับ คือแล้วทักษะนี้มันสำคัญยังไงในโลกปัจจุบัน และมันเกี่ยวกับการพัฒนาภาวะผู้นำเชิงระบบหรือ Systems Leadership ยังไง โดยเฉพาะในยุคที่เราเห็นข่าว วิกฤตทรัพยากร วิกฤตโลกร้อน วิกฤตต่างๆ เต็มไปหมดเลย
แหล่งข้อมูลนี่ชี้ชัดเลยนะคะว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องดีที่ควรทำอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเหมือนรากฐานของการอยู่รอดและการเปลี่ยนผ่านของอารยธรรมเราเลยทีเดียว
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ เพราะว่าวิกฤตต่างๆ ที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม สังคม หรือแม้แต่วิกฤตทางจิตวิญญาณ ความรู้สึกว่างเปล่าของผู้คน มันมีรากเหง้าส่วนหนึ่งมาจากการบริโภคที่ไม่รู้จักพอ การใช้ทัพทรัพยากรที่มันขับเคลื่อนด้วยความเร่งรีบ ความอยากสะสม การแข่งขัน ซึ่งมันสวนทางกับความเป็นจริงของโลกที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันและมีขีดจำกัด
เหมือนกับว่าระบบคิดแบบเดิมๆที่มองว่าทรัพยากรมีไม่จำกัด หรือว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจคือคำตอบเดียวสำหรับทุกอย่าง มันมันพาเรามาถึงทางตันแล้ว
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย และในบริบทนี้เองค่ะ ที่ทักษะการใช้ทรัพยากรอย่างมีสติ มันกลายเป็นทักษะการตระหนักรู้เชิงระบบ Systematic Awareness Skill ที่สำคัญอย่างยิ่งยวด
Systematic Awareness Skill
ค่ะ มันช่วยให้เราก้าวข้ามการคิดแบบแยกส่วนที่มองแค่ตัวเอง หรือหน่วยงานของตัวเอง หรือประเทศของตัวเอง ไปสู่การมองเห็นภาพรวม เห็นระบบของความสัมพันธ์ interdependent system of life ที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมด
แล้วพอเราเริ่มเห็นภาพรวมแบบนั้น มันเปลี่ยนคำถามพื้นฐานในใจเราไปเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คำถามมันจะเปลี่ยนไปเลย จากเดิมที่อาจจะถามแค่ว่า ฉันจะได้อะไรจากการใช้ทรัพยากรนี้ ซึ่งเป็นการมองแบบการเอาหรือ extraction
ครับ
มันจะเปลี่ยนไปเป็นการกระทำนี้หรือการตัดสินใจนี้ มันจะส่งผลต่อระบบโดยรวมยังไง มันจะช่วยให้ระบบนี้แข็งแรงขึ้นหรืออ่อนแอลง ซึ่งเป็นการมองแบบการดูแลหรือ stewardship
เป็นการเปลี่ยนจากใช้เพื่อตัวเองไปสู่การใช้เพื่อส่วนรวมเพื่ออนาคต
ใช่ค่ะ
ซึ่งพอพูดถึงการมองระบบโดยรวม การดูแลระบบนี่มันมันคือหัวใจของภาวะผู้นำเชิงระบบหรือ System Leadership เลยนะครับ
ตรงประเด็นเลยค่ะ
ผู้นำแบบนี้ไม่ได้มองแค่ตัวเลขผลกำไรหรือ เค พี ไอ ระยะสั้นๆ อย่างเดียวแล้ว
ค่ะ แต่ต้องสามารถสร้างสมดุลให้ได้ ระหว่างการสร้างผลลัพธ์ในวันนี้ กับการรักษาความยั่งยืนและความสามารถในการฟื้นฟูของระบบในระยะยาว
Balancing Outcome and Regeneration
ใช่ค่ะ ผู้นำที่มีทักษะการใช้ทรัพยากรอย่างมีสติเนี่ย จะมองเห็นทรัพยากรที่แท้จริง ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่แค่เงิน หรือวัตถุดิบ หรือเครื่องจักรแล้ว
แต่คืออะไรครับ ทรัพยากรที่แท้จริง
คือพลังชีวิตของคนในทีมค่ะ คือเวลาที่ทุกคนมีจำกัด คือความไว้วางใจในองค์กร คือสุขภาพของชุมชนรอบข้าง คือความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ คือทุนทางสังคมที่มองไม่เห็นด้วยตาแต่สำคัญมหาศาล
โอ้โห ต้องมองลึกไปกว่าเดิมมาก
ค่ะ ผู้นำแบบนี้จะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ปัจจัยการผลิตที่จะเอามาใช้ใช้ให้หมดไป แต่เป็นสิ่งที่ต้องดูแลให้มันงอกเงย ให้มันยั่งยืนต่อไปได้
มันต้องอาศัยการมองที่ลึกซึ้งกว่าเดิมมากจริง ๆ นะครับ
และมันก็ต้องอาศัยภาวะผู้นำจากภายในด้วยค่ะ การที่เราจะมองเห็นรูปแบบการใช้ทรัพยากรที่มันซ่อนอยู่เหล่านี้ได้เนี่ย บางทีเราอาจจะต้องชะลอลง slowing down จากความเร่งรีบในชีวิตประจำวัน
ชะลอลงเพื่อ
เพื่อกลับมาสังเกตตัวเอง สังเกตทีม สังเกตองค์กรจริง ๆ ว่า เอ๊ะ เรากำลังทุ่มเทเวลา พลังงาน ความใส่ใจของเราไปกับอะไรกันแน่ เรากำลังสร้าง หรือเรากำลังเผาผลาญพลังงานของตัวเองและคนรอบข้าง
อืม การตั้งคำถามพวกนี้
ค่ะ การตั้งคำถามพวกนี้ล่ะค่ะ คือการฝึกการเห็นระบบจากภายใน หรือ seeing the system from within ซึ่งเป็นแก่นสำคัญของภาวะผู้นำยุคใหม่ที่เน้นความเชื่อมโยง ความเมตตา แล้วก็ความรับผิดชอบร่วมกัน
แล้วแนวคิดเรื่อง regenerative leadership หรือภาวะผู้นำแบบปฏิรูปฟื้นฟูที่เราได้ยินกันมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยไหมครับ
เกี่ยวข้องกันอย่างยิ่งเลยค่ะ Regenerative leadership คือผู้นำที่ไม่ใช่แค่ตั้งเป้า ให้ระบบมัน sustainable คือรักษาสภาพเดิมไว้ได้
แต่ไปไกลกว่านั้น
ใช่ค่ะ แต่ตั้งเป้าที่จะสร้างระบบที่สามารถฟื้นฟูตัวเองให้ดีขึ้นได้เรื่อยๆ regenerative ไม่ว่าจะเป็นระบบนิเวศ สังคมหรือองค์กรก็ตาม
ครับ
ซึ่งการใช้ทรัพยากรอย่างมีสติในระดับบุคคล หรือระดับทีมเล็กๆเนี่ยแหละค่ะคือจุดเริ่มต้น คือพฤติกรรมระดับจุลภาคที่เมื่อทำพร้อมๆกันมากๆเข้า มันมีพลังที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในระดับมหภาค หรือระดับระบบได้จริง
เหมือนพฤติกรรมเล็กๆ สะสมกันจนเปลี่ยนระบบใหญ่
ๆ ค่ะ เมื่อผู้คนจำนวนมากพอเริ่มเปลี่ยนความสัมพันธ์กับทรัพยากร จากการเอาเปรียบมาเป็นการดูแลซึ่งกันและกัน ระบบใหม่ที่มันตั้งอยู่บนฐานของ Care การดูแล Regeneration การฟื้นฟู และ Equilibrium ความสมดุลมันก็จะค่อยๆ เกิดขึ้นได้ค่ะ
ฟังดูแล้ว ทักษะนี้มันมันยิ่งใหญ่กว่าที่คิดไว้ตอนแรกมากเลยนะครับ มันแทบจะเป็นทักษะที่สะท้อนจิตสำนึกแห่งยุคสมัย หรือ epochal consciousness skill เลยก็ว่าได้
อืม อาจจะมองแบบนั้นก็ได้นะคะ
คือการเปลี่ยนบทบาทพื้นฐานของมนุษย์เลย จากเดิมที่เป็นแค่ผู้ใช้โลก มาเป็นผู้ดูแลโลก เป็นรากฐานสำคัญของผู้นำในยุคนี้ ที่ต้องผสานทั้งปัญญา ความกรุณา และความรับผิดชอบ เพื่อให้ทุกการตัดสินใจของเรา ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เป็นการใช้พลังชีวิตอย่างมีสติ เพื่อร่วมกันสร้างอนาคตที่ยั่งยืนจริง ๆ วันนี้เราได้สำรวจกันค่อนข้างลึกเลยนะครับ เกี่ยวกับทักษะการใช้ทรัพยากรอย่างมีสติ ทั้งความหมายจริง ๆ ของมัน ความเชื่อมโยงกับมิติอื่น ๆ ของการพัฒนาภายในตามแนวทาง IDG และก็ความสำคัญอย่างยิ่งยวดในโลกปัจจุบัน โดยเฉพาะสำหรับคนที่สนใจเรื่องภาวะผู้นำเชิงระบบ
ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ หัวใจสำคัญที่อยากจะย้ำอีกครั้งก็คือ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการจัดการหรือ how to เท่านั้น
แต่เป็นเรื่องของ
การเปลี่ยนความสัมพันธ์ขั้นพื้นฐานของเราเลยค่ะ กับทรัพยากรทุกรูปแบบ ทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้มันต้องเริ่มจากการตระหนักรู้ภายในของเราแต่ละคนจริง
แล้วค่อยๆ ขยายผลออกไป
ๆ ใช่ค่ะ ขยายผลออกไปสู่การแสดงความรับผิดชอบ ในระดับที่ใหญ่ขึ้น คือระดับของระบบที่เราเป็นส่วนหนึ่งอยู่ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว องค์กรหรือสังคมก็ตาม
ครับผม ก่อนจะจากกันไป ผมมีคำถามทิ้งท้าย ให้ลองกลับไปครุ่นคิดกันดูนะครับ เป็นคำถามที่ต่อยอดมาจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้แหละครับ แต่คำตอบอาจจะไม่ได้มีบอกไว้ตรงๆในแหล่งข้อมูลนะ
ค่ะ น่าสนใจค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
คำถามก็คือ ถ้าเราลองมองเวลาของเรา หรือความใส่ใจของเราเองเนี่ย เป็นเหมือนทรัพยากรที่มีค่ามากๆ และมีจำกัดจริง ๆ แล้วเนี่ย
อืม เวลา ความใส่ใจ ทรัพยากรที่มีจำกัด
การตัดสินใจเล็ก ๆ น้อยๆในแต่ละวันของเราเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง
โห เป็นคำถามที่ชวนคิดมากเลยค่ะ
ครับ ก็อยากฝากให้ลองนำคำถามนี้ไปใคร่ครวญกันดูนะครับสำหรับการสำรวจเนื้อหาในวันนี้ก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ